ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเรามีโครงการดีๆครับมาบอกเล่ากันอีกแล้วครับผมนะฮะเป็นโครงการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
โครงการนี้ครับชื่อว่าโครงการรักษาพยาบาลด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบครับ ซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ฉันชายสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับครับพี่เท่งครับน้องอาร์มครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์ครับโครงการรักษาพยาบาลด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงคือโครงการนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ คือโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราจะเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงนะครับครับและปีนี้ก็นับเป็นปีมหามงคลนะครับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ร่วมถวายความจงรักภักดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบครับ
ครับ โอ้
ก็จริงๆแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ครับ
และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเรารู้ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ดีและทำให้ผลลัพธ์การรักษาดีขึ้นเนี่ยมีมากมาย
อืม
แต่บางครั้งผู้ป่วยเนี่ยเข้าไม่ถึงโอกาสนั้น
ครับ
ก็จะเป็นโครงการซึ่งพยายามทำให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงโอกาสนี้เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ครับ
อืม
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้ป่วยนะ
ครับเพราะว่าเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยครับมันมีประเด็นก็คือว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ผู้ป่วยซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะรักษาไม่ได้เลยเนี่ยสามารถรักษาได้
ครับ
ครับ
ผู้ป่วยที่ได้รับผลการรักษาไม่ดีนักเนี่ยดีขึ้นขณะเดียวกันบางครั้งเนี่ยการรักษามีผลข้างเคียงเยอะ
ครับ
ใช้เวลาพักฟื้นนานเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถจะมีโอกาสหายมากขึ้นผลลัพธ์ในการรักษาดีขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้น
อ๋อ ครับ
ครับ
ขณะเดียวกันก็อาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนเนี่ยน้อยลง
โอ้โ
นะครับ
เออ
ห
แต่บางครั้งเนี่ยเทคโนโลยีมันมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
ครับ
และผู้ป่วยบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถจะเข้าถึงการรักษานี้ได้เพราะบางครั้งสิทธิการรักษาของเขาก็ไม่ได้ครอบคลุม
อืม
คิวรอนานมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอก็ทำให้เราจะถือโอกาสนี้นะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถจะเข้าถึงการรักษาตามความเหมาะสมได้ครับ
โหอาจารย์ที่อาจารย์พูดมาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูอยู่เนี่ยโดนไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเพราะยังไงเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นโครงการที่จะเกิดประโยชน์ในวงกว้างจริงๆวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดทำโครงการครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็คือเราก็จะมีการตกลงกันในกลุ่มสาขาวิชาชีพนะครับแล้วก็นำผู้ป่วยซึ่งจริงๆแล้วตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เนี่ยควรจะได้รับการรักษาด้วยวิธีใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแต่เขาไม่สามารถจะเข้าถึงด้วยสาเหตุต่างๆที่ผมได้เรียนไปแล้วเรา
ครับ
ครับ
ก็จะมาคัดเลือกแล้วก็นำเข้ามาพิจารณาเทคโนโลยีที่เหมาะสมซึ่งอันนี้เราเลือกมาอยู่สี่เรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเขาเหมาะสมเราก็นำเข้ามาแล้วก็ให้การรักษาแล้วก็ติดตามไปซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นการทำงานร่วมกันของสาขาวิชาชีพคือทั้งแพทย์พยาบาลนักรังสีรักษารังสีเทคนิคทุกคนที่อยู่โรงพยาบาลมาร่วมมือกัน
โอ้โหเป็นโครงการที่ ร่วมแรงร่วมใจบุคลากรทางการแพทย์ผนึกกำลังทั้งหมู่บ้านเลยเหรอครับอาจารย์
ทั้งหมู่บ้านครับมาทั้งหมู่บ้านใช่ครับใช่ครับ
โอ้มาเพื่อช่วยผู้คนนะทุกมิติเลย
ครับ ครับก็ในปีนี้เราก็ได้คัดเลือกเทคโนโลยีที่เราคิดว่ามีประโยชน์มีความสำคัญและยังมีคนเข้าถึงได้น้อยขึ้นมาทั้งหมดสี่โครงการครับ
สี่โครงการที่ว่านี้มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ครับ โครงการแรกนะครับก็จะเป็นโครงการรักษามะเร็งด้วยอนุภาคโปรตอนนะครับซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นคนเอามาเป็นแห่งแรกใน
อืม
Southeast Asia นะครับก็คือเป็นการรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยอนุภาคโปรตอนซึ่งเราจะรักษาทั้งหมดเจ็ดสิบสองรายครับอันนั้นก็เป็นโครงการแรกนะครับโครงการที่สองก็จะเป็นการผ่าตัดเนื้องอก
โอ้ ครับ
ครับ
ในช่องทรวงอกและช่องท้องด้วยหุ่นยนต์ที่ใช้ในการผ่าตัดนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองรายนะครับที่สามนี่จะเป็นการผ่าตัดกระดูกสันหลังครับด้วยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งมีประโยชน์มากนะครับเราจะให้การรักษาผู้ป่วยสามสิบหกรายครับ
ครับ
แล้วก็โครงการสุดท้ายเป็นโครงการตาดีครับเป็นโครงการซึ่งเราจะรักษาผู้ป่วยซึ่งมีโรคทางกระจกตาด้วยใช้เทคโนโลยีใหม่เลยเพื่อให้คนไข้มีโอกาสมองเห็นที่ดีขึ้นจำนวนสามสิบหกรายครับ
อืม โอ้โห
ทั้งหมดนี้เราเรารวมกันเรียกว่าเป็นโครงการแสงแห่งความหวังครับซึ่งจะเป็นความหวังให้คนไข้มีหวังว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังการรักษาซึ่งแต่เดิมก็อาจจะไม่มีโอกาสนี้
ยอดเยี่ยมเลย ครับ
ทั้งหมดทั้งโครงการนี้ก็จะเกี่ยวกับแสงนะครับทั้งแสงโปรตอนแสงซึ่งเราใช้ในการผ่าตัดในการส่องแสงที่คนไข้ได้รับหลังจากการผ่าตัดกระจกตาก็เห็นแสงสว่างขึ้นมาในชีวิตนะ
จะเห็น
โอ
ครับ
โอ้ดีจังเลย
้
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับโครงการนี้มีมานานแล้วยังครับเนี่ย
คือครับการรักษาด้วยวิธีเทคโนโลยีเหล่านี้มีมานาน
ครับ
ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นานมากเป็นส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยีใหม่อย่างเช่นโปรตอนเนี่ยเราเปิดที่จุฬามาได้สักประมาณสามปีถึงสี่ปีแล้ว
อืม
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่ายังมีโอกาสซึ่งจะเข้าถึงได้ไม่ครบทุกคนผู้ป่วยยังมีส่วนหนึ่งที่เข้าไม่ถึง
ครับ
นั้นโครงการที่เราทำเนี่ยเราเริ่มในเฉพาะโครงการนี้นะครับแสงความหวังเนี่ยเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็เริ่มมีการพยายามเฟ้นหาผู้ป่วยที่เหมาะสมก็รายแรกเนี่ยเข้ามาเริ่มการรักษาตั้งแต่ประมาณพฤษภาคมแล้วครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็มีการดำเนิน
อืม
โอ้
การไปอย่างต่อเนื่องครับจริงๆก็เรียกว่าคนไข้กำลังจะจบโครงการนะครับแต่ต้องเรียนว่าคำว่าโครงการจบแต่การรักษาเทคโนโลยีเหล่านี้ยังดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าเราต้องหาวิธีการทำยังไงให้คนไข้เข้าถึงโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษซึ่งสร้างโอกาสขึ้นมาในปีมหามงคลนี้ครับ
ครับ อืม โอ้สมกับชื่อว่าเป็นแสงแห่งความหวังนะครับในปีมหามงคลแบบนี้หลังจากเปิดตัวโครงการมาตั้งแต่ช่วงต้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ต้องเรียนว่าเรามีผู้ป่วยที่มารับการรักษาด้วยวิธีการนี้เรียกว่าเกินความที่เราตั้งเป้าไว้นะครับเพราะว่า
โอ้
อืม
อย่างโปรตอนเจ็ดสิบกว่ารายเนี่ยเราก็ทำไปไปเยอะกว่านั้นแล้วนะครับใช่ครับแต่ก็ต้องเรียนว่าอย่างที่เรียนนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้จบการรักษาแค่จบโครงการนี้
อ๋อมากกว่าเจ็ดสิบสองราย ครับ
แต่โครงการนี้ทำให้คนกลุ่มนี้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมขึ้นครับ
อาจารย์ครับการรักษาโรคมะเร็งด้วยอนุภาคโปรตอนมันคืออะไรครับ
ครับเราก็รู้ว่ามะเร็งมันเป็นเซลล์ผิดปกติของร่างกายนะครับหน้าที่เราก็ต้องพยายามทำลายมันทิ้งแต่ก่อนเราก็มีทั้งกินยาเคมีบำบัดบางทีก็ฉายแสงแต่รู้ว่าการฉายแสงเนี่ยซึ่งใช้รังสีรักษาเนี่ยก็มีข้อดีคือมะเร็งมันจะถูกทำลายแต่ว่าเนื่องจากการฉายรังสีมันมีผลข้างเคียงเยอะมันมีผลกระทบกับอวัยวะรอบรอบข้างเยอะก็มีการผลิตสารที่เราเรียกว่าเป็นอนุภาคที่ว่าโปรตอน
ครับ อืม ครับ อืม
โปรตอนนี้เป็นเป็นอนุภาคซึ่งใช้อัตราเร่งสูง ก็สามารถจะยิงไปยังเซลล์มะเร็งด้วยความจำเพาะ ความเร็วของโปรตอนเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่คุณอาทราบไหมฮะ
เดาไม่ถูกเลยครับ
สองแสนกิโลเมตรต่อวินาทีคือ
อ๋อ ต่อวินาทีครับอาจารย์
สองส่วนสามของความเร็วแสงครับ
โอ้โห
เราก็ต้องสร้างอนุภาคนี้ขึ้นมาที่เครื่องโปรตอนแล้วยิงเข้าไป ซึ่งมันจะลงไปจำเพาะเจาะจงกับจุด
จุด
ที่เป็นที่เป็นมะเร็งก็
อ๋อเฉพาะจุด
ครับเหมือนกับเป็นการผ่าลงไปตรงจุดนั้น แต่ว่าไม่ได้มีการทำลายเนื้อเยื่อข้างเคียง
อืม พื้นที่ข้างเคียง
นะครับ ก็นั่นก็จะเหมาะกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งบางชนิด ต้องเรียนว่าโปรตอนไม่ได้รักษาได้ทุกมะเร็งนะครับ
ครับ
จะเหมาะในบางมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งในสมองเด็กอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าถ้าเราไปฉายแสงเนี่ยก็จะมีการทำลายเนื้อเยื่อสมองเยอะ
โอ้โฮ ครับ
งั้นถ้าเราสามารถจะยิงไปเฉพาะจุดเนี่ยเด็กจะมีคุณภาพชีวิตหลังการรักษาที่ดีขึ้นมาก หรือว่าในบางตำแหน่งนะครับ
อืม
เช่น ตับอ่อนในตับหรือบริเวณต่อมลูกหมาก ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งได้ผลประโยชน์ดีจากโปรตอนนะครับ
ครับ ถ้าเทียบให้เห็นภาพครับอาจารย์
อืม
ฉายแสงปกติกับฉายแสงด้วยโปรตอน โปรตอนคือเฉพาะเจาะจงเล็กเข้าไปมากกว่าเดิม
ครับ ครับ ใช่ครับ ลงไปโฟกัส เราสามารถจะลากเส้นเลยฮะว่าจะเอาตรงไหนให้มันถูกเผา
โอ
ถูกทำลายด้วยคลื่นโปรตอน แต่ว่าถ้าเป็นฉายแสงเนี่ยมันจะเข้าไปตั้งแต่ผิวหนังเนี่ยโดนทำลาย
้
โดนหมดเลยครับ
เป็นแนวไปเลยนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับ ไม่ใช่ว่ามะเร็งทุกอย่างต้องรักษาด้วยโปรตอน
อืม
บางอย่างผลการรักษาจะไม่ต่างกันมากนัก
ครับ
แต่ในเราจะเลือกในรายซึ่งคิดว่าประโยชน์จากโปรตอนหนึ่งมันคุ้มค่า และมันมันเหมาะที่จะทำจริง ๆก็จะมีจะมีผู้ป่วยที่เราทราบว่าข้อบ่งชี้ที่เหมาะสมคืออะไร
ครับ
อืม
โอ้โฮ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของคนที่ได้เข้ารับการรักษาในส่วนนี้ด้วยครับ ส่วนแรกไปแล้ว ต่อส่วนที่สองดีกว่าครับ การผ่าตัดเนื้องอกด้วยหุ่นยนต์ ขั้นตอนคร่าวๆเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับ คือเราไม่ได้ให้หุ่นยนต์ไปผ่าให้นะครับ แต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะถูกควบคุมด้วยแพทย์ที่มีความชำนาญ
<laughs> ครับ ครับ
นี่ประเด็นคือครับหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมีแขนกล
อ๋อ
ซึ่งจะสามารถเข้าไปในมุม
ครับ
ซึ่งบางทีมือหมอเข้าไปไม่ถึง
โอ
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็สามารถจะ
้
control เนี่ยเพราะฉะนั้นในตำแหน่งซึ่งบางทีเนี่ยมือไม่ถึงเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะมีอุปกรณ์ซึ่งเอาเข้าไปแล้วก็เข้าไปตัดทำให้เกิดการเสียหายฮะก็ทำให้การรักษาได้ผลดีขึ้นแต่อย่างที่เรียนนะครับไม่ต้องใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดทุกอย่าง
มันจะเล็กๆ ครับ
ในบางตำแหน่งเท่านั้นเองซึ่งมันได้ประโยชน์เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองระหว่างการผ่า
โอ้
ครับ
แต่อย่างเงี้ยทำให้ผลการรักษาดีขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยพักฟื้นเร็วแล้วก็สามารถจะผ่าในที่ซึ่งแต่ก่อนการรักษาด้วยการผ่าได้ผลไม่ดีครับ
อาจารย์อาจารย์ครับเทคโนโลยีที่ใช้ในการผ่าตัดกระดูกสันหลัง
ครับ
คืออะไรครับ
คือปกติเราพูดถึงกระดูกสันหลังเนี่ยเวลาเราผ่าเราจะเห็นแผลนะยาวมากเลยนะแล้ว
โอ้ ใ
อ่า
จะรู้สึกว่าหลังจากผ่าเนี่ยมันเจ็บปวดทรมานเยอะ
ช่ๆครับ โอ้อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดแค่นี้ทีมงานซีดปากมาเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
คือเห็นภาพเลย
ก็บางทีจุดที่เราต้องการผ่ามันมีอยู่เล็กๆเอง
อืม
งั้นมันก็จะมีเทคนิคที่เราใช้ก็คือว่าใช้การเจาะรูเล็กๆสองกล้องนะครับ
ครับ
แล้วมีระบบนำทางนำทางคือทำยังไงให้เราเข้าไปถึงจุดได้อย่างถูกต้องเรียกว่า navigator system
โอ
จุด้นำทางระบบนำทาง
นะครับนำทางคือว่าไปร่วมกับภาพรังสีแล้วก็จะรู้ว่าตรงนี้เข้าไปตรงจุดนี้เป็นแต่งตำแหน่งซึ่งมีรอยโรคอยู่แล้วก็บางครั้งใช้หุ่นยนต์ช่วย
ครับ
สามเทคโนโลยีนี้ก็ทำให้เราสามารถจะผ่าตัดแผลเล็กแม่นยำ
อืม
แล้วก็เกิดการบาดเจ็บน้อยผู้ป่วยเราหลายๆคนนอนคืนเดียวกลับบ้าน
โโอ
นะครับแล้วเราก็สามารถจะเพิ่มอายุของคนที่ได้รับการผ่าตัดมากขึ้นเพราะว่าในคนที่อายุมากเนี่ยบางทีเรากลัวเรื่องพักฟื้น
้ ครับ
ตอนนี้กระดูกบางทีคนไข้ที่จุฬาเก้าสิบร้อยหนึ่งก็ยังผ่าได้นะครับ
โอ
ถ้าถ้าถ้าคิดว่ายังแข็งแรงยังยังพอไหวเนี่ยการผ่าตัดที่ทำให้พักฟื้นเร็ว
้ ครับ
และคนซึ่งอาจจะบางทีไม่มีโอกาสได้ผ่าเช่นน้ำหนักตัวเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
คนอ้วนเนี่ยจะมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงเยอะ
อ๋อ
พอใช้วิธีนี้ลดโอกาสผลข้างเคียงก็ทำให้คนไข้สามารถจะเข้าถึงการรักษาได้เมื่อมีข้อจำกัดอย่างอื่นนะครับ
ครับ ครับการรักษาก็จะเฉพาะเจาะจงแม่นยำฟื้นตัวเร็วโอ้นี่เป็นความหวังให้กับคนผู้ป่วยอีกเยอะเลยนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับเรายังไม่ได้พูดเรื่องตาดีเลยนะครับ
ยังเลยครับอาจารย์
อืม
ใช่ครับตาดีนี่ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งครับเพราะว่า
งั้นไปต่อเลย
ครับ
คนไข้ซึ่งมีปัญหาเรื่องกระจกตานะครับการรักษาเขาเนี่ยถ้าเราทำทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนกระจกตา
ครับ
ซึ่งขณะนี้การรอระยะเวลาในการผ่าเนี่ยบางทีใช้เวลานาน สามถึงห้า ปี
โอ้โฮ
งั้นเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นใช้กระจกตาเทียม
ครับ
กระจกตาซึ่งเรียกว่าทำให้เหมาะสมกับคนไข้เพื่อเกิดผลลัพธ์ดีที่สุด
ครับ
หรือใช้อุปกรณ์บางอย่างเช่นเป็นวงแหวนใส่เข้าไปในกระจกตาเพื่อลดโอกาสที่ต้องไปเปลี่ยนกระจกตา
อ
เทคโนโลยีก็เป็นเทคโนโลืยีซึ่งเราใช้อยู่แล้วก็ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะครับก็ทำอย่างเช่นว่าตอนนี้ก็สามสิบหกรายนี้ก็เกือบครบแล้วนะครับที่ที่ทำ
ม เกือบครบแล้ว
ครับ
ไปครับ
อาจารย์ครับโครงการอย่างนี้สำหรับผู้ป่วยที่เข้ามารักษาต้องต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ
ก็คือแน่นอนครับเราก็ต้องเลือกคนไข้ซึ่งอันแรกเหมาะสมกับเทคโนโลยีนั้น
ครับ
ผมต้องเรียนนะครับว่าไม่ใช่คนไข้ทุกคนที่เป็น
อืม
อืม
มะเร็งจะควรจะใช้โปรตอนอันนี้ไม่ใช่ต้องดูความเหมาะสม
ครับ
เมื่อมีความเหมาะสมแล้วทางทีมก็จะคัดเลือกเคสซึ่งอาจจะยังเข้าไม่ถึงเช่นมีปัญหาในด้านต่างๆสิทธิการรักษาเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็นำมาเข้า
อืม
list แล้วก็ดำเนินการตามความเหมาะสมครับเคสแรกเราเริ่มไปตอนพฤษภาคมปีนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ดำเนินการต่อมาเดือนกันยายนนี้ก็มีอีกหลายเคสนะครับซึ่งจะรอรับการรักษาอยู่ ครับ
โอ
อ๋อครับ
้
ก็
อาจารย์ครับได้ยินมาว่าทางโรงพยาบาลกำลังขยายพื้นที่ในการรับรองรับผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้ดำเนินการถึงไหนแล้วฮะ
ครับ โอ้เราเพิ่งเริ่มเปิดแล้วฮะเราเราเริ่ม test ระบบแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เหนื่อยมากนะครับก็เป็นเราเริ่มระบบใหม่ที่จะเอานำคนไข้เข้าไปเพิ่มในการรักษาที่ตึกใหม่เป็นตึก
ครับ
โอ พี ดี แห่งใหม่
ครับ
แต่เดิมเรามีตึกภปรนะครับตอนนี้เรามีตึกของใหม่ซึ่งจะเป็นตึกซึ่งมีความสูงสิบห้าชั้น
อ๋อ ครับใช่ โอ
พื้นที่ก็ใกล้ป้ระมาณ สี่หมื่น ตารางเมตรนะครับ
ว้าว
แล้วก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการขยายให้รับผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นประมาณวันละ หกพัน คน
โอ
นะครับเพื่อจะดูแลผู้ป่วยให้ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
้ เหมือนที่ก่อนเข้ารายการเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์บอกว่า
ครับ
ผมเนี่ยเรียนจุฬาทุกครั้งที่ผมได้เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลจุฬามันจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนดีด้วย
ครับ
ครั้งนี้ก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับอาจารย์มีพื้นที่มากขึ้น
ครับ ตอนนี้ก็ต้องฝากครับคือเราเปลี่ยนระบบการให้บริการใหม่เพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดท่านผู้รับบริการอาจจะงงๆเรื่องระบบแต่ขอขอให้เวลาสักนิดนึงครับจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเราเปลี่ยนทางเข้าทางออกโรงพยาบาลใหม่แล้วก็โฟลว์ใหม่แต่ก็ทุกอย่างก็
ครับ
อืม
ทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในการรักษาที่ดีขึ้นเราอยากให้โรงพยาบาลไปแล้วสบายใจครับ
ครับ
ถ้าอย่างน้อยว่าไม่ใช่ไปแล้วรู้สึกป่วยมากขึ้นก็เลยปรับเรื่องกายภาพแล้วก็บรรยากาศในโรงพยาบาลให้ดีขึ้นครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้นะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจของคนไข้
อืม
ครับ
นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดโครงการนี้ก็เช่นกันนะครับดีมากๆนะฮะเป็นการเพิ่มโอกาสในการรักษา ให้กับพี่น้องประชาชนที่เหมาะสมกับกลุ่มโรคต่างๆที่เข้ากับเครื่องมือเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยสามารถมาตอบโจทย์ในการรักษาได้วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ